สวัสดีจ้า พี่น้อง ได้แปลงผักใหม่แล้วเด้อ ได้แปลงผักใหม่แล้วจ้า สิปลูกบัดนี้ เดี๋ยวสิให้เบิ่งแปลงผักใหม่ แต่ว่าบ่มีเสียม <laughs> พุ้นน่ะ เป็นจั่งใด เยี่ยมบ่ เยี่ยมบ่ เป็นจั่งใดจ้า แปลงผัก สิปลูกใหม่บัดนี้ แฮ่งบ่มีเสียม ยืมเสียมแหน่ แต่ว่าดินมันร่วนดีดี เอาอันไม้นี่ล่ะ จักๆ เอาจั่งซี้ ดินมันอันนั้นดีอยู่ ดินมันร่วน เป็นดินร่วน ดินเป็นตาหว่านอยู่ สิหว่านแปลงนี้ก่อน หว่านบ่หลาย แบ่งอย่างละเคิ่ง แบ่งอย่างละเคิ่ง มันจะค่อยสิอันนั้น อันแปลงนั้นจ่งไว้ถ่าเอาไปอันนั้นแหม ยามนั้นเอาไปขยายออกหั้นแหม ต้องเอาไปใส่แปลงนั้น อันนี้สิหว่านผัก อัน ผักกาด ผักกวางตุ้ง บ่มีเสียม เอาอันนี้ล่ะ เอาไม้นี่ล่ะ อันนี้เอา ชั่วชั่วเอาจั่งซี้ ไปซื้อเอาต้นหอมมาปลูกให้คุณนายอยู่ ลาวมัก นี่ผักบุ้ง ในมันเนาะ สิมีผักบุ้ง หอมป้อม ผักสลัด อันนี้กวางตุ้ง มีส่ำนี้ล่ะ ปลูก คันแม่นมีเสียมนี่มันก็สินั่นอยู่ บ่มีเสียม เพิ่นว่าสิเอาเสียมเข้ามาให้ก็มิดซีรี มิดซีรี สิหว่านอันนั้นก่อนดอก อัน สิหว่านอันใดก่อน หว่านหอมป้อมนี่ก่อน แนวนายมัก อันนี้เพิ่นมัก นายชอบ หอมป้อม ต้นหอม ผักกาด เตรียมดินเรียบร้อย แบ่งครึ่งนี่ แบ่งครึ่ง เกิดไวอยู่ หอมป้อมก็ได้ ในมัน โอ๊ย ยุงหาใดบุกัดคน หอมป้อมนี่หว่านก็มื้อสองมื้อก็เกิดเด้ หว่านถี่ๆ จักหน่อย ในมันบ่อึดดอก ได้หลกกินต้นน้อยมันโลดเนาะ ได้แปลงผักใหม่แล้วเด้อพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย คันแม่นมีเสียมนี่ สับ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 ไปเลยนี่ได้ มีหอมป้อม กวางตุ้ง มันสิหว่านกวางตุ้งหมดจ้ะ เอ้ย ผักบุ้ง ผักบุ้ง หว่านผักบุ้งหมด สิเอาผักบุ้งใส่บัด แบ่งครึ่งนี่ แบ่งครึ่งนี่แล้วเอาผักบุ้งใส่ ผักบุ้งเกิดแล้วเด้ออยู่หั่น กวางตุ้งก็เกิดแล้ว หอมป้อมก็เกิดแล้ว แต่ว่าย้านมันบ่เป็นตาได้กินอยู่ มันต้นน้อย มันเป็นบ่คือแหม คันแปลงใหญ่ๆ จั่งซี้ไคอยู่ ยามนั้นก็เอามาขยายออก เอามาขยายออก อันนี้สิ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง โอ๊ย ย่างเข้าตาคน พาเข้าไป สิพาไปเบิ่งต้นน้อยๆ ของมัน ทรงคือบ่ ทรงคือบ่ อันนี้หอมป้อมจ้านี่ หอมป้อมเกิดแล้ว เบิ่งผักบุ้ง ผักบุ้งก็เกิดแล้ว เป็นตาได้กินบ่ อันนี้ผักกาด กวางตุ้ง ถ้าเบิ่งมันสิออกใบ มันสิเป็นตาได้กินบ่เด้อ ผักบุ้ง ผักบุ้งปลูกใส่ล้อรถก็เกิดอยู่ แต่ว่ามันยังสิเป็นจั่งใดเท่านั้นล่ะ มื้อนี้ฝนบ่ตกทรงแห้งตอนนั้น แปลงผัก เฮ็ดแบบง่ายๆ เลย เอาอิฐบล็อกมาใส่ แล้วก็เอาดินมาใส่ เพิ่นเฮ็ดให้เนาะจ้าเนาะ เพิ่นเฮ็ดให้ก็ปลูกส่ำนี้ล่ะ โอ๊ย เวียนหัวบ่ อันนี้สิเอาผักบุ้งดอกลง ผักบุ้งกวางตุ้ง ผักบุ้งกวางตุ้ง สลัดถ้าเอาเบี้ยมันอยู่หั่นมาแปะหม่องนี้ น่าสิได้กินอยู่นะ เพราะว่าดินล้วน ดินงามอยู่จ้ะ ดินล้วน ดินงามอยู่ ซ่อมอันนั้นแหม เสียม มาจับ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  นี่สิคืออยู่นี่ จั่งซี้ จั่งซี้ไป นี่หอมป้อม ผักบุ้ง สลัดสิบ่ทันได้เอาลง สิได้กินอยู่เด้อนี่ เห็นว่าก็ได้ โอ้ย ยุงกัดคน ในผักบุ้ง ในผักบุ้งนี่เดี๋ยวเบิ่ง โอ้ย ผักบุ้งบ่หลายตัวนี้ เอาหว่านส่ำนี่ล่ะ มีส่ำนี่ หมดแล้วแม่ อ่ะ บ่หลายก็หว่านส่ำนี่ล่ะ หว่านส่ำที่มี เอาเท่าที่มี บ่หลายก็สิเอาอันนี้ลง กวางตุ้ง กวางตุ้งลงอีกก่อน เก็บกินต้นน้อยมันก็ได้เนาะนี่เนาะ เก็บกินต้นน้อยมันก็ได้ ปลูกถี่หลายก็ย้อนกินเอา เอา เป็นตาได้กินบ่ ถ้ารอเบิ่งเด้อ มันสิเกิดบ่ สิอัปเดตให้เบิ่งรอบรุ่น สิถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ อันเหลือมานี่ก็สิเอาอันกวางตุ้งละลงนี่ เหลือมานี่เอากวางตุ้งลง กะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ ถ่ายให้เบิ่งส่ำนี่ล่ะ ได้แปลงผักใหม่ก็เลยอยากโชว์นะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย